สำหรับใครที่ท้อใจเรื่องการปักชำกิ่งโรสแมรี่แล้วก็ไม่งอกสักที คลิปนี้มาขอเสนอการปลูกโรสแมรี่โดยใช้การเพาะจากเมล็ดค่ะ มันก็คือความอยากรู้อยากลองของเรา ไปเจอเมล็ดโรสแมรี่ที่ขายในโฮมโปร ถ้าจะไม่ผิดนะคะใน1ซองจะมี 10 เมล็ด อัตราการงอก 30-40% ตอนแรกถอดใจไปละค่ะ ก็คิดว่าไม่น่าจะงอก ตั้งกระถางทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วก็รดน้ำทุกวัน ใช้เวลาประมาณเกือบ1เดือนค่ะ ถึงจะงอก คือเทคนิคเราอาจจะผิดนิดนึงตรงที่เราใช้ดินปลูกเลย ไม่ได้ใช้พวกพีทมอสหรือวัสดุที่เหมาะกับการเพาะเมล็ด ก็เลยทำให้รอนานไปหน่อยค่ะ ตอนนั้นหลังจากที่งอกออกมา 3 ต้นนะคะ ผ่านไปไม่กี่เดือนก็เหลือแค่ต้นเดียวอย่างในรูปนี้ค่ะ เริ่มเพาะเราเพาะช่วงหน้าหนาว พอน้องเติบโตเริ่มเข้าหน้าร้อนก็เกือบคอหักไปครั้งหนึ่งเพราะด้วยความที่เรารดน้ำแรงไปหน่อย แต่พอเข้าหน้าฝนเนี่ยสิคะน้องก็ไม่ได้ไปต่อค่ะ ปัญหาก็น่าจะมาจากรากเน่าโคนเน่าเนี่ยค่ะ ขนาดใช้ไตรโคเดอร์มาช่วยนะ ก็ยังช่วยไม่ได้จริงๆ อย่างตอนนี้น้องก็อายุประมาณ 7-8 เดือนแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย น้องก็เลยโตช้ามากๆ คือเราอยากจะเลี้ยงให้สูงกว่านี้ซะหน่อย แล้วก็ค่อยบำรุงเขา ตอนนี้อยากให้เขาโตแบบธรรมชาติ แต่ก็ไม่ทันละค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะปักชำกิ่งโรสแมรี่หรือเพาะจากเมล็ดนะคะ เราขอแนะนำให้เริ่มต้นที่ฤดูหนาวค่ะ กำลังใจจะมาเพียบกว่าฤดูร้อนหรือว่าฝน